ครับก็กราบสวัสดีFC วันจันทร์ที่ 12 นะครับผมวันนี้แนวทางก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับลาวพัฒนา ฮานอยลาวสตาร์นะครับฮานอยช่วงนี้ก็ <laughs> ยังไม่เข้าที่เพราะว่ามันเป็นฮานอยทดแทนนะครับก็จะเป็นฮานอย มีฮานอยพัฒนาฮานอยอะไรบ้างเนี่ยฮานอยตรุษจีนเนาะ แนวทางมันก็ค่อนข้างที่ จะจับยากนิดนึงยังดีที่เขาเอาฮานอยเฉพาะกิจมาออกนะผมก็เลยมีสูตรในการคำนวณนะถ้าไม่มีฮานอยเฉพาะกิจมานี่ เอา รอบอื่นมาคำนวณรู้สึกว่ามันจะไม่มานะครับมันจะไม่เข้านะ จะยากนิดนึงอ่ะ วันนี้ เมื่อวานก็มานะครับฮานอยเฉพาะกิจ มีมาก็เลยคำนวณได้เมื่อวานเข้า 0880 นะครับรอบเดียวนะรอบ ถ้าใครไปลุ้น รอบฮานอย รอบสุดท้ายเลยฮานอยพัฒนาหรือเปล่านั่นก็โอเคนะครับ 91 จับไม่ถึงนะเมื่อวานออก2รอบเลยนะ สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้สำหรับฮานอยใครที่ยัง ชอบการลุ้นอยู่นะครับ ก็ตามได้นะครับ วันนี้ผมให้ วิ่งรูดนะครับไปที่3กับ4นะครับฮานอยซื้ออะไรก็ได้ขอมี3กับ4ฮานอยมัดรวมนะครับผม เป็นฮานอยมัดรวมจะเล่นตั้งแต่เฉพาะกิจ กาชาดหรือจะไปลุ้นรอบสุดท้ายก็ว่ากันไปนะครับ นะ3กับ4นะครับผม ส่วนตัวเจาะเนาะ ก็จะมี37นะครับ38 37 38 31นะครับ32 47 48 41แล้วก็42ตามด้วยตัวมันเองนะครับก็คือ34นะครับ9ตัวนะสำหรับฮานอย ส่วนตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะชุด3ตัวก็ ขอจับไปที่ นี่นะ 437นะครับ 437กับ ตรงนี้ก็ได้นะครับผม3ตัว8 37นะครับ837 873กับ437อ่ะผมเจาะให้ตัวเดียวนี่แหละ ไม่ต้องเจาะเยอะนะครับ ตัวที่ผมชอบเนาะก็จะมี37 38นะครับ47 48แล้วก็32นะครับ42อ่ะ37 38 32 47 48แล้วก็42นะครับมาชอบแบบนี้นะครับ ส่วน แนวทางของลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ผม ให้แนวทางไปที่ วิ่งรูดก็คือ เมื่อวานนี้ ไม่มานะครับวิ่งรูด2กับ5ผิดพลาดเลยนะครับ เอาตามสูตรนี้ทีไรโอ้โหทำไมมาทำกันอย่างนี้นะครับ <laughs> เขาออกตัวเดิมนะ79ตัวเดิมแล้วก็ออก ตรงตัวด้วย79วันก่อน79113เมื่อวาน79104มาแบบ เข็มขัดสั้นคาดไม่ถึงว่าจะมาแบบนี้นะครับ นะสูตรเด่นผมมีอยู่นะ79แต่จับไม่ถึง <laughs> อุตส่าห์ดักว่ามี7นะครับ มี9เนี่ยน่าจะมีมาจับ59 57ให้นะ มาที่79ตัวเดิมซึ่ง ผมเห็นตัวเลขแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมาตัวเดิมนะครับ นะ <laughs> แปลกมากเลยเมื่อวานนะครับ ลาวสตาร์วันนี้ผมให้ เด่น นะครับวิ่งรูดไปที่ 8 9วันนี้วิ่งรูดมาแน่นอนนะครับเมื่อวานไม่ได้จับสูตรนี้ให้นะก็มี8ก็เป็นสูตรที่ ได้8กับ9นะเมื่อวานก็จะเข้าไปที่9นะผมเห็นตัวเลขมันเหมือนเดิมไงก็เลยไม่จับสูตรนี้ให้นะ เปลี่ยนใหม่นะครับสูตร25นั้นเมื่อวานนะจับ25ให้ไม่มีสักตัว นะครับหายจ้อยเลยต้องขออภัยจริงๆนะครับเมื่อวาน วันนี้ให้8กับ9นะถ้าจับแบบนี้คือน่าจะมาแน่นอนนะครับจะมาบนหรือล่าง ไม่แน่นะครับอาจจะมาล่างหรือเปล่า แต่สูตรบนมันเด่นที่5กับ6นะ <laughs> ถ้าจะเอา5 6กลัวสูตรนั้นไม่มาแต่สูตรนี้เดินดีกว่าคือ8กับ9นะครับ8กับ9กว้างกว่าเพราะว่ามาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะวิ่งรูดนะครับก็คือ <coughs> แนะนำไปที่บนล่างมาได้บนล่างนะครับ8 9สูตรนี้กว้างกว่า ถ้าเอาสูตรบนอย่างเดียวเดี๋ยวหลุดนะมันเคยหลุดนะครับผม สูตรนั้นก็เลยเอาสูตรหน้ากว้างมาสูตรนี้จะเป็นสูตรหน้ากว้างนะครับ สูตรหน้ากว้างมันจะมาได้ทั้งบนทั้งล่างบางครั้งก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับตัวนี้เอาสูตรหน้ากว้างดีกว่าสูตรหน้าแคบ เน้นบนอย่างเดียวไม่มาอย่างเงี้ยโอ้โหตาย เอาสูตรหน้ากว้างไว้นะครับ8 9อ่ะวันนี้ขอตามเลขสูงอีกวันหนึ่งนะครับถ้าผิดถูกยังไงขออภัยจริงๆถ้าจับไม่ถูกนะครับ ตัวเจาะก็จะมีนะครับ ขอย้ำว่าจะเอา79ตัวเดิมมาออกแต่ผมจะจับให้นะครับ <laughs> มันไส้มา3วันเลยได้ไหม85 86นะครับ95 96นะครับ87 89แล้วก็56นะครับอีกตัวหนึ่ง <laughs> นะครับ ขอจับไปที่97นะครับอีกตัวเดิมนี่แหละอ่ะออก3วันซ้อนเลย1 2 3 4 5 6 7 8นะครับจับให้8ชุด ชุด3ตัวนะครับชุด3ตัวถ้าผมจับสูงจะมาต่ำนี่ก็ <laughs> ต้องขออภัยจริงๆถ้าจับสูงนะมาต่ำนะครับ ขอจับ3ตัวไปที่896กับ796อ่ะ3ตัวนี่แหละโอ้ย2ตัวนี่แหละครับ2ชุดนี่แหละครับ896กับ796นะครับ ส่วนตัวเน้นนะครับก็จะมี96นะครับ96 95นะครับ96 95 86 85นะครับ ผมลืมอะไรตัวหนึ่งหรือเปล่า ลืม76หรือเปล่านะครับไม่ได้จับ76ได้ยังไง78มีแล้ว76ไม่มีได้ยังไงนะครับ76นะ อ่ะ76ไม่ได้จับให้นะครับ ก็ พลาดเป้าได้ยังไงเสียดายไม่ได้ถ้าไม่ได้จับให้นะครับ76นะครับอ่ะเน้น76 95 86 85แล้วก็76อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมเน้นนะ97ถ้าใครไม่อยากลุ้นนะครับก็ ไม่น่าจะมาแล้วมั้งสามงวดติดนะครับหรือเขาจะเอามาอีก <laughs> ผมให้วิ่ง89อ่ะ97ตัวเดิมถ้าใครไม่ติดก็ อ่ะไม่เอาก็ได้นะครับ1 2 3 4 6 7 8 9 9ชุด นะครับ3ตัว896กับ796นะครับมี79มาด้วยเดี๋ยว <laughs> เผื่อเขาอยากมา3งวดติดนะครับสำหรับลาวสตาร์นะครับอ่ะ วันนี้ก็ขอให้ปังกันทุกคนนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับสวัสดีครับ